สภาพล่าสุดของซันนี่ สุวรรณเมธานนท์หลังเลิกเป็นดาราไม่นาน ตกเป็นทาสแมวแบบถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆสำหรับพระเอกสุดติสซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาประกาศว่าชีวิตนี้คงไม่มีเมียแล้วขออยู่กับแมวดีกว่าที่สำคัญยังประกาศขอรับงานวงการบันเทิงเป็นงานอดิเรกอยากให้เวลาน้องแมวมากขึ้นจริงๆเล่นหนังเป็นงานอดิเรกครับอาชีพหลักคือเลี้ยงแมวหลงครับรักเป็นลูกผมออกจากวงการบันเทิงแล้วที่ทำนี่คือทำเป็นงานอดิเรกสาเหตุที่ออกจากวงการบันเทิงคืออยากเลี้ยงแมวเพราะว่าเราต้องดูแลสองชีวิตนี้ให้ดีซึ่งล่าสุดซันนี่จำต้องห่างลูกๆที่บ้านแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่แดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นพร้อมแก๊งเพื่อนดาราโอปอปานิสราและปุกกี้ปวีนุชโดยสาวโอปอได้เผยภาพพร้อมแคปชั่นสุดแกงเพื่อนว่ามา Snow Monkey Park ที่ญี่ปุ่นค่ะพาซันนี่กับปุกกี้กลับบ้านขอขอบคุณข้อมูลจาก realhomelife.info ขอบคุณค่ะ